แต่ผมยังยืนยันคำเดิมว่า Capheny โนหนึ่ง
มันขึ้นบนไปแล้ว
โอ้โหอ้อ ไอเอ็มวิ่ง
รอดพี่
รอดโอ้ยรอดอยู่โอ้โหเกือบตายครับผม
ไอ้ยายิงมัน
ไม่กูจะให้มันฆ่ามึงก่อนเพราะว่ากูต้องเป็นยืนหนึ่งสวยตายไปแล้ว
โอ้
กูยืนหนึ่ง
อ๋อตายตายแล้ว
กูยืนหนึ่ง
มือมันเหี้ยจริง
กูยืนหนึ่ง กูยืนหนึ่งเพราะตอนนี้กูยืนอยู่คนเดียว
อ๋อ
โอ้ยทุกคนก็น่าจะดูออกนะว่ากูเป็นคนช่วยทีมหนักกว่ามึงอ่ะมึงดูดิมึงทำประโยชน์ตรงไหนตัวมึงอ่ะ
โอ้
อีหล่อเท่สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมย่านะครับมาเปิดคลิปอีกแล้วสำหรับหมากาวก็คอนเทนต์ในวันนี้นะครับจะเป็นการที่แต่ละคนเนี่ยตอนนี้ผมอยู่กัน5คนนะอยู่กันครบทีมเลยคือเดี๋ยวผมจะเลือกตัวที่ชื่นชอบที่สุดนะครับในบรรดา8ตัวไอดอลงงดิไอดอลอะไรคือ RoV เนี่ยนะครับมีแคมเปญให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมสนุกไปโหวตไปติดแฮชแท็กเพื่อลุ้นรับรางวัลทั้ง skin ultimate ทั้งเงินสดทั้งเงินรางวัลมูลค่าเนี่ยหลายหมื่นบาทเลยนะครับซึ่งรายละเอียดกิจกรรมนี้นะครับผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับในวันนี้เนี่ยคือมันมีทั้งหมด8ตัวใช่ไหมผมมีกันทั้งหมด5คนเนี่ยผมจะเลือกตัวที่แต่ละคนเนี่ยชื่นชอบเป็นพิเศษและเอามารวมทีมครับแล้วก็มาเล่นกันและเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะเล่นได้โหดแค่ไหนสำหรับตัวที่แต่ละคนเลือกนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามก่อนรับชมคลิปด้วยนะครับไปลุยกันเลยทุกคนอีนุกซ่ามาแล้วค่ะ
แต่ละตัว
อยู่มึงเปิดประตูไปเจออีนุกซ่าทำไงปอน
ไปลงช็อกตายเลยกู
ชักตาย
เฮ้ยมีคนไม่กดมีคนไม่กดนะ
ใครไม่กดวะไอตัวเนี้ยวิเคราะห์ก่อน
ไอคิริโตะ
กูนี่ตัวนี้ไอชนะไอตัวบนสีทองจ่านี่ไอหนวดไอเอ็ม
ไอเอ็มไง
ไม่ต้องวิเคราะห์เลย
กูรู้เลยคิดไหมวิสุดท้าย
ไม่นี่
เอ้ยผมเล่นตัวอะไรนะ
ไอ
<laughs> มี
สะ
แววเปล่า
มันเป็น8สาวไงไอดอลที่เราต้องเลือกจ่าต้องเล่นมุราดสาวสวย
คนจะรู้
หืม ได้เลยเอ้ยติดกระเทยเหรอวะมูลหัสไอ้เหี้ย
เวลา
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเลือกตัวที่แต่ละคนชื่นชอบเป็นพิเศษธรรมดา8ตัวทั้งหมดนะครับผมก็อย่างที่รู้กันผมจะต้องเลือกเจ๊ Capheny สุดสวยของผมอยู่แล้วส่วนไอปอนเลือกเป็นเตี้ยวเซียนไอเอ็มเลือกเป็น Yena ชนะเลือกเป็น Lauriel ส่วนจ่าเป็น Violet นะครับที่บันเจิด
กูชอบสำเนียงมัน Violet นะครับ
เป็น Violet นะครับ
โอลิสนะครับ
Violet
เป็น
จริงๆมันมีอยู่8 ตัวนะครับที่ทุกคนสามารถเชียร์ได้แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมหยิบกันมาทั้งหมด5ตัวครับถ้าหยิบได้8ตัวก็จะหยิบมาแล้วนะแต่จริงๆคือมันคือตัวที่เราชื่นชอบที่สุดช่วยจ่าฟาร์มก่อน
ผมว่าชนะ ยาก
มันขึ้นบนไปแล้ว
โอ้โหอ้อ ไอเอ็มวิ่ง
รอดพี่
รอดโอ้ยรอดอยู่โอ้โหเกือบตายครับผมอ้อ5สาวจะรอดหรือเปล่ากลับไปเติมเลือดก่อนมันเล่นคอมโบกันโอ้โหเอ็งดูดิมันเข้ามา3คนด้วยเอ็มพี่ว่าแตกว่ะ
ไม่พี่ไม่ใครจะติดมี
แตกในด้วยเนี่ย
ไม่แตกไม่แตก
แรงขนาดนั้น
ในป้อมเลยเนี่ย
ไม่ว่ายังไงก็ไม่แตก
เดี๋ยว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 ใจเย็นพี่
ในป้อมเลยเนี่ยคาป้อมเลยเนี่ย โอ้โหเมดเรากว่าจะมาช่วย
ตอน
เอาดิพี่ไปแล้วพี่ยาได้
เปี้ยง
สวย
อีปืนกล เปียงไอเอ็ม
ใจเย็น ใจเย็น
เออฮือเพนบินมาวิ่ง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  ตายหมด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 
ตาย
วิ่งดิไอ้ปอนโอ้โห what the fuck เรียบร้อยแก๊งไอดอลตายเรียบไม่มีเหลือปวงมดแมลงสาบอ่ะ
เพนุ กูยังชอบเลย
เอาได้พี่เอาได้ เอาแล้ว
โอ้โห
รีบไปไหน
2 ตัว3ตัวก็เก็บมาอะครับ
แพ้ดูกู
ถ้าสู้กับตายมันยิงจุ๊บเดียวตายโหงหมด
จริงๆผมไม่ค่อยอยากจับ Capheny เท่าไหร่ครับเพราะว่าเวลาผมจับตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ยเกมมันจบง่ายทุกทีครับ
โอคีโมแล้วนี่
แพ้
คือจริงๆเนี่ยผมไม่ได้จะยัดเยียดน้องๆนะแต่ถ้าน้องๆจะโหวตตัวไหนเนี่ยนะครับ Capheny
Yena
Capheny ยืนหนึ่ง
กูว่าน่าจะต้องเป็นตัว Lauriel
Lauriel ครับ Lauriel
Yena
เราเลี้ยวนี่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ Lauriel
ครบเครื่อง Lauriel ดิครบเครื่องดิเอ้ยเห็นไหมมันยังอวยเองอ่ะดูดิ
เราเลี้ยว
ดูดิ
กู
กระจอกครับ
กูไม่ต้องพูดอ่ะ
บอกเลยนะถ้าไม่มีตัวสตันอย่างกูอะตัวอย่างกูนี่
Capheny เท่านั้นครับเพราะมันยิงรัวและแรงตายหมดเห็นไหม
เล่นยาก มึงดูนี่
แต่ไม่มีรวมอย่าง Yena พี่เอ้ย
ดูดิขนาดโดนสองตัวในเลนอะ
พี่ก็ไม่ได้รวม
ไม่ประเด็นคือมึง
แต่ถ้ามึงไม่มีเมจอย่างกูอ่ะมันเล่นยากนะ
ไม่มึงดูสกอร์ก่อนตอนนี้มันรวมเป็น6กู kill มา5คือมึงก็น่าจะเห็นศักยภาพตัวแล้วว่าตัวไหนมันดีที่สุดในบรรดา 5ตัวนี้ถ้าให้พูดเนี่ยนะกาก
<chuckles>
เออ
สุดเนี่ยก็ เราเรียกกากสุด
นะพี่
เอ้ามันยังไม่ได้ตัวนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใช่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 
เราเรียกกากสุด
ไอ้เหี้ย
skin ultimate แต่เล่นแบบ ulti mode มากมันมาแล้ว Yena ถอย
พี่มัน
พีท
โอ้โห
ถอย Yena ถอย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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงยิงยิง
พี่ปอนพี่ปอนโอ้โหปอนตายไหมนะ
พี่กำลังช่วยอยู่
นี่คือซิวหน้าหนูโอ้ยโดนลัดอะครับไม่รู้มันมีไอดอล
ไอ้ย่ายิงไอ้ย่ายิง ไอ้ย่ายิงมัน
ไม่กูจะให้มันฆ่ามึงก่อนเพราะว่ากูต้องเป็นยืนหนึ่งสวยตายไปแล้ว
โอ้
กูยืนหนึ่ง
ไอ้
อ๋ออ๋อตายตายครับ
กูยืนหนึ่ง
มันเหี้ยจริง
กูยืนหนึ่ง กูยืนหนึ่งเพราะตอนนี้กูยืนอยู่คนเดียว
อ๋ออ๋อ
โอ้ยทุกคนก็น่าจะดูออกนะว่ากูเป็นคนช่วยทีมหนักกว่ามึงอ่ะมึงดูดิมึงทำประโยชน์ตรงไหนตัวมึงอ่ะ
โอ้
ผมว่าทีมผมจะแพ้แน่เลยครับเพราะว่ามันมีไอดอลคนเดียวเท่านั้นที่โหดที่สุดในนี้ที่เหลือแค่กากหมดเลย
ไปก่อนเอ็ม
นี่
ปอนอติเลยเพื่อนอติเลยเพื่อนอติเลยอติเลยอติเลย
ติดตรงนี้กาเม่งดิ3 วิ ก็ไม่เห็นเพนสักวิ
โอ้ได้อีกแล้วครับ
ปานม่วงปาน
ล่างอ่ะ
ได้อีกแล้วครับได้คิวอีกแล้วครับน้องๆ
ปานม่วง
โอ้โหไอดอลสายลัดเฮ้ยเพนอยู่นี่
โอ้โหบินเก่งจริงๆบินเก่งจริงๆ
เฮ้ยปล่อยให้ย่าตายก่อนไหม มันกระจายโอ้โห
ปาน
โอ้ได้คิวอีกแล้วครับ
โอ้โหแม่งเลยรัดทุกตัวถ้าใครอยากรัดเนี่ยต้องเลือกตัวย่าใช่ไหมแต่ถ้าใครอยากช่วยทีมต้องเลือกตัวกูอะ
ไม่ ตัวไหนก็รัดได้แต่ว่าศักยภาพมันไม่ถึงไงเขาเล่นน่ะ
สมเพศ
อีกหนึ่งตัวที่ทุกคนควรโหวตก็คือ
รัดได้หมดนะครับ
Yena นะครับเพราะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีงามพระรามเป็ดแต่ตอนนี้ป้อมผมเตก
ไปแล้ว แล้ว
ถึงจะเป็นตัวเก่งแต่เรื่องการป้อมไม่เหี้ยจริงๆอยู่เลนไหนแตกทุกเลนฆ่าได้ฆ่าแตกทุกเลนจริง
นี่ไง
หมายถึง Yena
มึงนั่นแหละ
เฮ้ยตายเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะหนีอย่างเดียว
ถอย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 
จะหนีอย่างเดียวจะหนีอย่างเดียว
พี่เอา
จะหนีอย่างเดียวโอ้โห
มันเอาหมด
อัดหมดเลย
นัดละคนนะครับตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความมีประโยชน์สุดคือ
พี่เอาหมดเลย
Capheny ยืนหนึ่งครับยืนสองก็ลองมาเป็น Yena ยืนสามเป็น Violet ยืนสี่ก็ไม่มีฮะเพราะสองตัวนั้นแม่งไร้ประโยชน์
แล้วไอ้เหี้ยอะไรกูดันป้อมอยู่มึงยังไม่ได้ป้อมมึงทำมาพูดไอ้สัตว์
ได้ครับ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 
Lauriel ใครก็เอามาดันป้อมครับ
พี่โห เซนเซอร์เยอะนะเนี่ยคุณพูดไม่เพราะเนี่ย
ถอยก่อน
จริงๆการโหวตตัวละครเหล่านี้ที่ทุกคนชื่นชอบเนี่ยไม่ได้มีแค่ความชอบความอะไรอย่างเดียวนะทุกคนตัวกิจกรรมเนี่ยมันยังมีรางวัลที่เป็นทั้ง skin ultimate แล้วก็มีทั้งเงินรางวัลที่เป็นเงินสดด้วยซึ่งรวมมูลค่าแล้วหลายหมื่นเลยผมจะทิ้งรายละเอียดเนี่ยไว้ใต้ description ลองอ่านรายละเอียดการร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ดูนะครับโหวตตัวที่
นะเอา
คุณชื่นชอบที่สุดในบรรดา8ตัวนี้ก็ชื่นชอบใครก็โหวตเลยครับแต่ผมยังยืนยันคำเดิมว่า Capheny โนหนึ่ง
โคตรปวดหัวกับคนเลย
ผีเสื้อโดนเหลาผีเสื้อโดนเหลาผีเสื้อโดนเหลาหรือเปล่า
เดี๋ยวมึงก็โดนเหลาเดี๋ยวมึงก็โดนเหลา
พี่ย่า
ไอ้พวกนั้นมันโง่ ตายโง่อะไอ้เหี้ย
รัฐทุย
เดี๋ยวเอา
สวัสดี
อ้าวแตก
ครับ หนุ่มน้อยกอยใจ
เออเอา เออ
หัวใจเบิกบาน
กอยใจ
สวยมันมีคนมาลาดผมมาครับน้องๆ
พูดแล้ว จ่าเครียดผมนะเครียดกับไอ้
อืม
ตัวนั้นน่ะตัวเดียวเลย
ไปเอ็มเดินกับพี่น้องแล้วน้องจะสบาย
ได้เลยพี่
ดักเราเป็นสายดักแล้ว
ไอตัวคีโม
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเลเซอร์รอเลย
<laughs> งานไม่ทำ
โอ้พี่
ถ้า
ก็เห็น
ถ้าเล่น Capheny แล้วคีโมแบบนี้ก็ไม่เอา
แต่ถ้าขี้โม้แล้วมาได้คิวเยอะมันก็ได้นะ
อะไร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 ทำท่าจะว่าตัวเอง
สมคำเขาเรียกสมน้ำลายที่พูด
อยู่ยังปวดหัว
ไอตัวไอตัวเดินด้วยอย่างปวดหัวเลย <laughs> มึงคิดดู
ขอสัก จืดหนึ่งได้ไหมล่ะ จืดหนึ่งได้ไหมล่ะจืดหนึ่งได้ไหมล่ะโอ้โหขี้ทีละ 8,000 ไปมาลองมังกรดีกว่าเฮ้ยอย่ามาอย่ามานี่ของพวกกูสองคนมึงไปเอามังกรตัวเล็กด้านล่างอ่ะ
โอ้โหสมเพช เดี๋ยวกูจะมาเต้นเป็นกำลังใจว่ะเอาตัน
สัมภาษณ์อะ
จ่าไปกันสองคนไปจ่าไปเล่นกันสองคน
ไร้ซึ่งประสิทธิภาพชิบหายเลยว่ะ
เบื่อ ชิบหายเลยสัตว์เอ้ยตัวนี้มาจ่าสองคนไป
พี่ขอบัฟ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 โอ้โห
พี่ก็ได้
สวย
ไอเพลงกำลังดันล่างเพลงกำลังดันล่าง
ดูความ
ใจเย็นเพื่อน
เปียงคิดเอาละกันแรงขนาดไหน skill อะ
skill เขาอะ
ฝากกลางหน่อย เดี๋ยวไปเคลียร์ล่าง
แรงแค่ไหนอะเดี๋ยว
ปล่อยตาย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 ยี่น่าถอยถอยปล่อยตายเดี๋ยวเราไม่มีบทเดี๋ยวเราไม่มีบทปล่อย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 ให้เขาตีให้โลโลแล้วพอเขาตายหมดเราค่อยไปเก็บ
ก็คิดเอา อย่ามันอย่าคิดอ้าว
ได้ได้ กูได้ ถ้าไม่เอาไงแต่คนอื่นยิงไง
ผมบอกแล้วว่าคุณอย่ามาวัดกับผมครับไม่มันผมไม่
โอ้โหจากกูเอาหมดเลย
เอาไปเลยจ้า ที่หนึ่งมันจะได้เปลี่ยน
เปลี่ยนหรอกยากยากอะจริง
มึงพูดเองนะมึงพูดเองนะ
ยืนหนึ่ง พูดเลยยืนหนึ่ง ตลอด
พูด
ได้
การ
เองนะ
เวลาเลี้ยงเลยจ้ะจ่ายิง
กูบอกเลย
สวยจ้ะ
เออ
ไม่มันยากยากยากมากที่จะ
จ้าสวย จ้าสวย
แย่งกูได้กูบอกเลย
จ่าอย่ารีบจบจ่าอย่ารีบปล่อยปล่อยให้เกม
ไม่กูรีบจบแล้วกูรีบจบแล้วกูยืนหนึ่งอยู่ อะไรวะนั่นน่ะเม็ดเดียวนะเม็ดเดียวเคี้ยวโปเต้เลย
ตาม
เอา
ตามทางไหม
ทางไหม
ได
เอาว่ะ
<laughs>
้
เขาดูถูกไอดอลอย่างเราว่ะ
เลย เดี๋ยวจะเจอแก๊งไอดอล2ตัวเยน่ากับ
คิดว่าไอดอลมันทำไม่ได้เหรอ
Capheny แล้วก็ไวโอเข้ามาใหม่1คนละ3คนแล้วตอนนี้ ที่ถูกคัดเลือกว่าเป็นไอดอลนะ
ที่เหลือพี่
ไอ้งี่เง่า
แต่
ที่เหลือ
ไอ้ด้อมแบบมึงที่ไม่เอาป้อมกูก็ไม่เอาเข้าทีมไอ้ควายยิงบ้างดิ
ดุมยิงป้อมเปียเปีย
แม่งป้อมแรกที่ขึ้นเป็นชื่อมัน ทำหน้าที่ carry ได้สมบูรณ์แบบมาก
เอาเนี่ย3ทางแล้วยังไงต่อล่ะ
อีกทางหนึ่งอีกป้อมหนึ่ง
3เอ้าเหลืออีกป้อมหนึ่งเหรอ
เฮ้ยได้เลยนะพี่
เออเอออะไรอะไรอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรจ้าจะทำอะไรจะทำอะไร
<laughs> เออ
ฉีดไปดีฉีดไป
จ้า
สวย
ดี
แม่งมาอาจจะล็อกเลยเมื่อกี้
พี่สวย
<chuckles>
อ๋อ15 คิวผมตั้งความหวังไว้ที่20อะครับผมต้องลาดอีก5ตัว
ผมตั้งความหวังไว้แค่ 1คิว
อ่ะเห็นไหมมันอุ้ยมาแล้ว
มันโดดมาพี่
ก็พอแล้ว
แค่
โอ้
สวย
ไม่ทัน
16 อะครับ
พี่สวยสวย
มึงอย่ามายุ่งกับของกูนะเฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกับของกูอย่ามายุ่งกับของกู
สวยพี่
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
เอาจะตาย
นี่ไงพี่นี่
ปล่อยมันตายปล่อยมันตายปล่อยมันตายถอยมาปล่อยมันตายปล่อยมันตาย
อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็ตายอยู่นั่นแหละมันจะเอาอะไรไปสู้ฮายาเตะปลาเรื่อยๆน่ะ
ตาย
ตายแล้วน่ะตาย
หิวเลือดไปดิ
ตายไหม
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายตายแล้วน่ะ
เอาวะ
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ตายแล้ว
ไอดอลอูไอดอลอูบาท
มึงมันเหี้ย
เฮ้ยไปเอฟ
ทำหน้าที่เป็น support เลยอะ
พี่เอาพี่
เปียงเปียงเปียง
เอา สวยพี่ สวยพี่สวย
แตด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 แต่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 
เต้นเต้น แต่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  แต่แต่แต่
โอ้
เอา
โหเรียบร้อยครับผม เมื่อกี้ผมกล่าวว่าใครคิวสุดผมว่าผมจะแบบแจกการ์ดจออะครับ RTX 3090 15 ใบ
ไอคิวน้อยสุดเดี๋ยวผมเอามาเลยครับ1050 Ti
อ่ะมากูเนี่ยศูนย์
ให้ เอามา จัดไปจ่าให้ไปอันที่มันพังแล้วอะ
ได้นั่นแหละกูจะพูดอยู่ <laughs>
อันที่แบบเสียบแล้วก็ใช้ไม่ได้อะ
สมเพช เอามาหมุนเล่นหน้าพัดลมเหรอ
ไม่เอาไปทำเป็นพวงกุญแจก็ได้
เรื่องการจอ
พี่บอกว่ากูมีนะการ์ดจอแพงนะอย่างเงี้ย
เคยเห็นอยู่คนแม่งเอาการ์ดจอใบใหญ่ๆไปห้อยพวงกุญแจโอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์นี้ครับก็เหมือนแบบฟ้ากับเหวเลยครับน้องๆก็ดูสกอร์กันเอาเองนะไอดอลคำว่าไอดอลเนี่ยมันต้องมากกว่า5 kill นะครับแต่ละคนก็9 20 7 8แต่มันจะมีอยู่อันนึงอะครับแกะดำคิวเดียวมันยังไม่ได้อะคิดดูคิวเดียวอะคนกันเลนนะคิวเดียวก็ได้กระดาษตอนเล่นแท้งมันยังมีการคิวได้เลยมึงอะ
สมเพชกูเป็นคนกันเล่นไอ้ควาย ไอ้
damage มี stun มีแต่เล่นโง่ก็โอเคครับสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะครับทุกคนสามารถร่วมสนุกได้และสามารถอ่านรายละเอียดได้ด้านล่างใน description เลยนะก็อย่าลืมโหวตไอดอลที่ตัวเองชอบที่สุดในบรรดา8ตัวด้วยนะครับครับ
รอเลี้ยวครับรอเลี้ยว
Capheny ครับ Capheny
ยีน่าพี่ยีน่า
รอเลี้ยวครับ
จริงๆโหวตตามสกอร์โหวตตามสกอร์ที่ดูเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวเส้นครับ
ถึงมันจะคิวเยอะแต่มันก็ตายเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ผมกันเลนนะครับ ใช่ครับใช่ครับ
พูดมาได้พูดมาได้
โหวตโหวตกู
ตายตั้งเยอะ
คิวเยอะแต่
MVP
คิวเยอะแต่ไม่เอาป้อมแบบนี้ก็ไม่เอา
อะพี่
มึงก็ตายเยอะไอสัตว์คิวก็ไม่ได้เวนพูดมาก